เรียนแม่ทัพภาคที่ 1 ที่เคารพ กองพลพัฒนาที่ 1 มีผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ ดังนี้ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2564 โดยร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ ตัดแต่งกิ่งไม้ เก็บกวาดใบไม้ เก็บขยะบริเวณสองข้างทาง ทำให้บริเวณตลอดเส้นทางที่ทำกิจกรรมมีความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบ จัดกำลังพลจิตอาสาที่มีความประสงค์ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2564 ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 4 จังหวัดราชบุรี สภากาชาดไทย ได้ปริมาณโลหิตจำนวน 13,500 ซีซี การช่วยเหลือประชาชน จัดกำลังพลจิตอาสาจำนวน 70 นาย สนับสนุนจังหวัดราชบุรี ในการดำเนินการประกอบเตียงสนามชนิดไม้จำนวน 250 เตียง และเตียงสนามชนิดกระดาษจำนวน 150 เตียง รวม 400 เตียง ให้กับทางโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 5 ของจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาด 400 เตียง บริเวณ ศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนาอัคคธรรมสถาน วัดเขาวังราชบุรี เพื่อแก้ไขปัญหาเตียงสำหรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลไม่เพียงพอ จึงจำเป็นต้องเร่งสร้างโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม ซึ่งที่ผ่านมาหน่วยได้จัดกำลังพล พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ของหน่วย สนับสนุนให้กับทางจังหวัดราชบุรี ทั้งการประกอบเตียงสนาม จัดเตรียมสถานที่ ตลอดจนปรับปรุงเส้นทางโดยรอบโรงพยาบาล เพื่อให้สามารถรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี รับมอบเตียงสนามกระดาษ SCGP ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทสยามคราฟต์อุตสาหกรรมจำกัดจำนวน 50 เตียง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการจัดตั้งเป็นศูนย์พักคอย ซึ่งหน่วยได้จัดกำลังพลจิตอาสาดำเนินการประกอบเตียง และจัดระเบียบพื้นที่เพื่อรองรับผู้ป่วยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับหน่วยทหารช่างของหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 1 สนับสนุนภารกิจการก่อสร้างห้องน้ำและห้องสุขาจำนวน 300 ห้องให้กับทางโรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมีสำหรับรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ระดับสีเขียว ขนาดความจุ 1,800 เตียง ปัจจุบันดำเนินการไปแล้วประมาณ 95% ซึ่งจะเปิดรับผู้ป่วยโควิด -19 เข้ารับการรักษาในวันที่ 12 สิงหาคม 2564 ณ พื้นที่เขตก่อสร้างคลังสินค้าที่ 4 ท่าอากาศยานดอนเมือง เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร จัดกำลังพลจิตอาสาทำหน้าที่ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และให้บริการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาฉีดวัคซีนของจังหวัดราชบุรีเพื่อเร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน เป็นการป้องกันควบคุม และแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยการฉีดวัคซีนนอกสถานที่ณศูนย์บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 โรงยิมเนเซียมอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี จัดกำลังพลลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สร้างความรับรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน ตระหนักรู้ถึงการป้องกันตนเองและครอบครัวในสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดและลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น พร้อมแจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนในพื้นที่เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร โดยได้ดำเนินการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยจำนวนทั้งสิ้น 69,500 ชิ้น จัดกิจกรรมมีแล้วแบ่งปัน ประกอบอาหารกล่อง จากรถครัวสนามเคลื่อนที่ของหน่วย โดยใช้ผลผลิตจากโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลพัฒนาที่ 1 และจัดกำลังพลจิตอาสา พร้อมด้วยรถจักรยานยนต์อาร์มี่เดลิเวอรี่นำอาหารกล่องจำนวน 300 กล่อง พร้อมด้วยน้ำดื่ม ออกแจกจ่ายให้กับกำลังพล ครอบครัว และประชาชนในพื้นที่ชุมชนรอบค่าย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ และด้อยโอกาส เพื่อเป็นการช่วยเหลือลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จากปัญหาราคามังคุดตกต่ำและผลผลิตมีปริมาณมาก อีกทั้งตลาดรับซื้อมังคุด มีอุปสรรคในการเคลื่อนย้ายแรงงาน และการขนส่ง เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ไม่เอื้ออำนวยต่อการจำหน่ายผลผลิต กองพลพัฒนาที่ 1 จึงช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนผู้ปลูกมังคุดในพื้นที่ภาคใต้ โดยการสนับสนุนการรับซื้อมังคุดจำนวน 3,000 กิโลกรัม จากโครงการช่วยเหลือประชาชนของททบ 5 เพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับกำลังพล ครอบครัว ตลอดจนกำลังพลที่ปฏิบัติงานนอกหน่วย และหน่วยฝึกทหารใหม่ เพื่อให้ได้รับประทานผลไม้สดจากสวนเกษตร และเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กองพลพัฒนาที่ 1 ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ครับ